สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ กับคุณครูนิกนะคะอ่าวันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันในเรื่องการเรียกใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะโอเคนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนั้นนะคะ เราต้องมารู้ความหมายของโปรแกรม Microsoft PowerPoint ก่อนนะคะว่าโปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี่ยคืออะไรนะคะอ่าเรามารู้กันเลยนะคะอ่าความหมายของโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ ก็ไปโปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี่ยเป็นโปรแกรมสั่งงานคอมพิวเตอร์นะคะที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานกับด้านการนำเสนอเรื่องราวต่างๆ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Presentation นะคะอ่าทีนี้มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับการฉายสไลด์หรือเรียกว่าสไลด์โชว์นะคะทีนี้เราก็สามารถใช้คำสั่งในการทำแผนงานของ PowerPoint เนี่ยนะคะ โดยที่ให้มีรูปภาพ ข้อความบรรยายหรือว่าเรื่องราวต่างๆ ที่เราต้องการนำเสนอได้อย่างรวดเร็วนะคะ และก็ยังกำหนดลักษณะแสงเงา ลวดลายพื้นหลัง ให้สไลด์แต่ละแผ่นมีความสวยงาม และก็น่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้นอกจากที่เรายังสามารถกำหนดรูปแบบการฉายสไลด์แต่ละแผ่นแล้วอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ยังมีเทคนิคพิเศษในการแสดงข้อความแต่ละบรรทัด เพื่อให้ผู้ชมในการฉายสไลด์เนี่ยค่อยๆเห็นความสำคัญของการบรรยายที่เราบรรยายนะคะ และก็ยังมีการเคลื่อนไหวของแต่ละสไลด์ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสนใจของโปรแกรมงานที่เรานำเสนอนะคะ สรุปสั้นๆนะคะก็คือโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ เป็นโปรแกรมในการนำเสนอผลงานนั่นเองนะคะ เป็นโปรแกรมใช้สำหรับนำเสนอนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูกันเลยนะคะว่า วิธีเข้าใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะเริ่มใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint กัน เราก็ต้องมีวิธีการเข้าใช้งาน และก็ต้องรู้ขั้นตอนของการใช้งานก่อนนะคะ ถึงจะใช้งานได้ โอเค เราไปดูกันเลย อ่า เรามาดูกันนะคะว่า ขั้นตอนการเข้าใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ อ่า ขั้นที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งเลย เป็นยังไงคะ คลิกที่ปุ่ม Start นะคะอ่าไปคลิกที่ปุ่ม Start ตรงนี้เลย ตรงที่คุณครูทำไว้นะคะ เสร็จแล้วพอเราคลิกที่ปุ่ม Start เราก็จะไปเจอหน้าจอแบบนี้นะคะอ่ามาแล้วนะคะ จะไปเจอหน้าจอแบบนี้ก็คือเราไปคลิกที่อะไรคะ Microsoft Office นะคะอ่าเมื่อเราคลิก Microsoft Office เสร็จนะคะ อันนี้คือขั้นที่สองนะคะ ไปดูขั้นที่สามกันนะคะ เมื่อเราคลิก Microsoft เอ่อ Microsoft Office แล้วนะคะ เราก็จะเจอ Microsoft Office เนี่ยเยอะแยะเลยนะคะ ใน Microsoft Office ว่ามี Microsoft อะไรบ้างนะคะ ตอนป สาม นักเรียนจำได้ไหมคะว่านักเรียนเรียน Microsoft อะไรอ่าตอนป สาม ใครตอบคุณครูได้บ้าง ไหนขอฟังเสียงหน่อยเร็วๆ Microsoft อะไรคะ Microsoft Word นั่นเองนะคะอ่าปรบมือสำหรับคนที่ตอบนะคะอ่าตอนป สาม นักเรียนก็เรียน Microsoft Word กันแล้วก็จะมีวิธีการเข้าใช้แบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่พอตอนป สี่ พอเราเข้ามานะคะ เข้า Microsoft Office มาเราให้เราไปหา Microsoft PowerPoint นะคะ ของคุณครูเป็นเวอร์ชันสองพันสิบ นะคะอ่ามันจะแล้วแต่เครื่องนะคะ เราก็ไปกด Microsoft PowerPoint สองพันสิบ เลยตามที่ลูกศรที่คุณครูชี้ไว้นะคะอ่าเมื่อเราคลิกไปแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าต่างมาดังนี้นะคะ อันนี้เป็นหน้าต่างของโปรแกรม Microsoft PowerPoint ที่เราจะเรียนกันนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องตั้งใจเรียนผ่านคลิปวิดีโอไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้จะได้นำไปปฏิบัติในตอนโรงเรียนเปิดออนไซต์นะคะ สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ เราก็จะได้ถึงขั้นตอนการปฏิบัติกันเลยนะคะ โอเคไหมคะอ่าการเข้าโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะคะ สี่ ขั้นตอน ขั้นตอนที่ สี่ ก็จะเจอกับโปรแกรมหน้าต่างของโปรแกรมแบบนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขั้นตอนของการเข้าใช้งาน Microsoft PowerPoint ก็มีอยู่แค่นี้แอบแต่เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเรื่องที่คุณครูนำมาฝากกันวันนี้นะคะ ก็คืออะไรคะ ประโยชน์ของโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะอ่านักเรียนมาดูก่อนนะคะว่า ประโยชน์ของโปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย อ่าหนึ่งนะคะ ก็จะมีด้านการศึกษา ด้านการศึกษาก็จะได้แก่การสร้างสื่อบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน สื่อแนะนำบุคบุคคล แนะนำโรงเรียน และก็แนะนำกิจกรรมต่างๆที่เราทำใช่ไหมคะ เหมือนอย่างเช่นที่คุณครูนำมาสอนพวกเราวันนี้ที่คุณครูทำมาวันนี้ คุณครูก็ทำกับโปรแกรม Microsoft PowerPoint เหมือนกันนะคะ ที่เอามาให้พวกเราดูเนี่ย เหมือนเป็นกรอบสีฟ้าๆตัวหนังสืออะไรแบบนี้คุณครูก็เอามาจากโปรแกรม Microsoft PowerPoint อ่า เห็นแล้วอยากทำใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะได้ทำกันนะคะ อดใจรอนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนเนื้อหาที่คุณครูสอนแต่ละคาบไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้นำไปปฏิบัตินะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือการค้าขาย เอ๊ะ PowerPoint มันไปเกี่ยวกับการค้าขายยังไงนะคะ ก็เป็นการนำเสนอการขายสินค้าใช่ไหมคะ อ่า เราก็เอาสินค้านั่นแหละมาใส่ใน PowerPoint เสร็จแล้วเราก็นำไปนำเสนอนำไปโฆษณานะคะ เพื่อให้ลูกค้าของเราเนี่ยเกิดความสนใจนะคะ เราจะใส่เสียงใส่เพลงใส่อะไรได้หมดเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สามอ่ะ นักเรียนสนใจใช่ไหมคะ พอเห็นว่าทำสื่อเกม อ่า นักเรียนก็เกิดความสนใจขึ้นมาทันที PowerPoint นะคะ ก็สามารถสร้างเกมได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เป็นสื่อค้นคว้าด้านต่างๆนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นช่วยในการเรียนรู้ของเราเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นสื่อในการค้นคว้าในด้านต่างๆ นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ อ่า ข้อที่ห้าก็คือสามารถสร้างงานนำเสนอต่างๆได้นะคะ อันนี้คุณครูก็บอกแล้วว่าโปรแกรม Microsoft PowerPoint ก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับนำเสนอนั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วตั้งแต่ความหมายขั้นตอนการเข้าใช้งาน แล้วก็ประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีอยู่แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนกันชั่วโมงต่อไปก็คือส่วนประกอบของโปรแกรมนะคะว่าโปรแกรมนี้โปรแกรม Microsoft เนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ โปรดติดตามในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะจบแล้วจ้า แล้วก็ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำใบงานนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะส่งใบงานให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย